จะพาทุกท่านเข้าชมครับ The one บ้านสวนหนึ่งท่าคันโทครับ
สวัสดีครับคุณนายครับ
พอดีเจ้าของบ้านเพิ่นอยู่พอดีเลย
บ้านนี้ให้เช่าบ่ครับ
บ้านนี้ให้เช่าค่ะ
ก็ครับเอ่อให้เช่าเป็นรายเดือนหรือรายวันครับ
รายเดือนค่ะ
เดือนจัก
รายวันก็มีค่ะ
เดือนจักบาทครับผม
เดือนหนึ่งอยู่ที่ สองพันห้าร้อย บาทค่ะ
อ๋อเป็นรายเดือนมี สองพันห้าร้อย บาทมีห้องน้ำจักห้อง
มีห้องน้ำค่ะ แล้วก็มีเคาน์เตอร์ เรียกว่าชุดเซ็ตพร้อมอยู่นะคะ ทุกคนมีเตียงนอนมีที่นอนให้นะคะ
ครับผมถ้าสมมติว่า
ใครจะมาพักรายเดือนนะคะ ติดต่อมาได้ค่ะ
ทางใดครับ
ทาง Facebook ค่ะ
อ๋อชื่อว่า
ทางไลน์ก็ได้ค่ะ เบอร์ติดต่อนะคะ ศูนย์ แปดเก้า ห้าหกเก้า สามหนึ่งเจ็ดแปด ค่ะ
อ๋อ
บ้านเราร่มรื่นค่ะทุกคน
เจ้าของสวนเพิ่นกะ รดน้ำต้นไม้นะครับเป็นกิจวัตรประจำวันจังซี่แหละครับ ตื่นเช้ามากก็มารดน้ำต้นไม้ให้ ความสวยงามของบ้านสวนแล้วก็ take care ลูกค้าที่เพิ่นเข้ามาเยี่ยมชม นี่บ้านสวนเจหนึ่งท่าคันโท หรือชื่อทางการก็คือเดอะวันครับผม บ้านสร้างแก้วอำเภอท่าคันโทจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับเด้อผู้ใดจะมาก็ได้ มาคนเดียวก็ได้มาเป็นคู่ก็ดี มาเป็นครอบครัวแห้งดีครับครับ
มาชมบ้านเรานะคะ มาชมธรรมชาตินะคะ
เพิ่นปลูกต้นไม้ไว้ให้เพิ่น
เดี๋ยวเจ๊จะปลูกบัวค่ะ จะลงเป็นสระบัวตรงนี้นะคะเนี่ย ล้อมวงเป็นสระบัว
มีจังห้องแล้วครับ
ทั้งหมดห้าห้องค่ะ
โอ้
ตอนนี้โครงการเราขึ้นไปได้ สองห้องแล้วค่ะทุกคนสองห้องเราก็เริ่มเปิดแล้วค่ะ
ครับผม ผลไม้อยู่ข้างในนี่ผู้ใดมานี่ก็สามารถหยิบใช้กินได้เลยมันบ่ครับ
ได้ค่ะ
โอ้ ปลูกหยังไว้แน่ครับผลไม้
ละมุดค่ะ
โอ้ละมุดฝรั่งติ
ค่ะ
บักพร้าวเนาะพร้าวน้ำหอม นี่แหละครับบรรยากาศของเพิ่นนะครับเพิ่นก็ปลูกไว้ให้ ผู้ใดเข้ามาแวะเวียนก็ หยิบได้ชิมได้ครับ เพิ่นบ่ได้ห้าม มีทั้งรายวันรายเดือน อ๋อวงเล็บครับเฉพาะลูกค้าเขามาพักเพิ่นว่าซั่นครับ บุคคลทั่วไปก็เป็นของ อ่าบุคคลส่วนตัวเนาะ คนทั่วไปก็คือสิบ่ได้นะครับถ้าขอกันก็คือว่ากันนั่นล่ะ อีสานบ้านเฮา